เอาละครับที่กลุ่มโนบิตะนะครับก็จะมาแนะนำตัวเนาะ พี่ชื่อชินโจ้เล่นเป็นใจแอนนะ
พี่ชื่อพี่ปั๊มนะครับ ได้เป็นโนบิตะ พี่ชื่อพี่ป่าครับได้เป็นโดเรมอนครับ พี่ชื่อพี่ภูมินะครับได้เป็นแม่นะครับ
พี่เติ้ลจะเล่นเป็นชิซุกะนะครับ
พี่ชื่อพี่แบงค์ครับเล่นซูนิโอครับ
พี่ชื่อป๋อครับเล่นเป็นอาจารย์ครับ
โอเคครับก็เริ่มได้เลยนะครับโอเคไป เช้าวันหนึ่งนะบ้านของโนบิตะ
โนบิตะตื่นได้แล้วลูกนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยโนบิตะ ครับแม่ ตื่นอาบน้ำไปโรงเรียนได้แล้วโนบิตะตื่น
นายนี่นะนอนตื่นสายจริงๆเลยโนบิตะ
ไปอย่างนี้แหละครับแม่
และแล้วโนบิตะก็มาโรงเรียนสายจนทำให้ถูกอาจารย์ของเขาว่า
สายแล้วสายแล้ว
โนบิตะ
ครับอาจารย์
นายนี่มันสายทุกวันจริงๆเลยนะ ทำไมนายไม่จะแก้ไขตัวเองเนี่ยฮะน้องๆอย่าเป็นแบบอย่างนะครับโนบิตะเข้ามาสายทุกวันเลย
ชิซุกะไปไหนอะเซโอ ชิซุกะมาแล้วเหรอ ดูดิดูสิโนบิตะไม่ตั้งใจเรียนเลย
ใช่ใช่
โนบิตะขยันแบบพวกนายก็ดีสินะ
แน่นอนแน่นอนเราขยัน
ชิซุกะเธอว่าโนบิตะเป็นไงอะ
แย่มากทำตัวไม่ดีเลย
เราว่าผลสอบจะเป็นยังไงนะ
คงได้ศูนย์แน่เลย
แน่นอนแล้ว
ว่าไหม
ว่าไหมเด็ก
เดี๋ยวได้ผลสอบ เอาเป็นว่า ทุกคนทำได้คะแนนดีหมด ยกเว้นไอ้โนบิตะ นายนี่มันได้ศูนย์ทุกครั้งจริงเลยนะโนบิตะ แย่
ๆตาทำเรื่องแย่ๆอีกแล้วไม่ดีเลยนะเด็ก
ผลสอบ
ๆได้คะแนนน้อยจังเลย ทำไม ขี้เกียจขนาดนี้ วินัยได้เท่าไหร่
85
น้อยนะ น้อยนะกว่าเราอีกเยอะแล้วเก่ง
โนบิตะโนบิตะโนบิตะ
อุ้ยมันฉลาดจังเลยแม่ต้องศูนย์แน่ โอ้ย
กินไข่อีกกินไข่อีกแล้ว
ว้า
แย่จังอาจารย์ครับ
ครับผม
ผลสอบนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ทำไม่ดีครับสำหรับคนที่ได้น้อย ก็พาเราไปข้างหน้า ส่วนไอ้โนบิตะ ก็รอดอก
ทีหลังมาเร็วๆหน่อยนะ
ซูเนโอเรากลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวนี้เราจะไปเตะ
ไปแอนเราไปเตะบอลกัน
เออ วันนี้เจอแต่เรื่องแย่ๆเซ็งชะมัดเลย เออแล้วโดเรมอนอยู่ไหนเนี่ย
ตา ไปอะไรอ่ะ
ไม่มีครับแม่
แม่ดูหน่อยสิ โนบิตะนี่0 คะแนนอีกแล้วเหรอ ทำไมไม่ตั้งใจเรียนอย่างนี้
นี่นะโนบิตะ
โอ้โนบิตะ วันหลังตั้งใจเรียนสิจริงไหมน้องๆ โอ้ ไป
โนบิตะ
เราไปเตะบอลกันโนบิตะ
โนบิตะอยู่ไหม
อยู่ครับ
นี่เราสาห์รถตัวมาเตะบอลกันเลยนะเนี่ย
มาเตะบอลกับเราได้ไหม
โอเคไปเตะบอลกัน
เตะบอลกันไหม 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 เตะบอลไหม
เตะบอลกัน
เฮ้ย
ใจแอน เราว่าเราไม่ไหวแล้ว
เตะไม่ได้เรื่องเลยแก
เราเหนื่อยแล้วอ่ะ ขอเรากลับก่อนได้ไหม
ไม่แกอยากเก็บตัวใช่ไหม
นี่ดูแกฉันจะเซฟให้ดูอุ้ย สุดยอดเลย โนบิตะไปไหน
ไม่ได้ กลับก่อน
ไม่ไหวแล้วก่อน จะเล่นไม่เล่น ไม่เล่นเราจะรังแกนาย
เราไม่ไหวแล้วอ่ะ
นี่นาย จะกลับก่อนนะ
นายจะเอายังไง
เราเหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
เตะแค่นี้เองเหนื่อยทำไปได้ จะเล่นไม่เล่น
ไม่เล่นแล้วเราไม่
เหรอไม่เล่น ไม่เล่นเหรอเล่นเหรอ เอาไว้คราวหน้านะถ้านายไม่มาเล่นอีกนะ
อย่าเก็บตัวอย่าเก็บตัว
ไปได้แล้วซูเนโอ และแล้วโนบิตะก็ถูกใจแอนและซูเนโอะทำร้ายรังแก จนร้องไห้มาหาโดเรมอนที่บ้าน
โดเรมอนช่วยด้วย
ว่าไงโนบิตะ
เราโดนใจแอนกับซูเนโอะแกล้งอ่ะ
นายเป็นอะไร
โดนใจแอนกับซูเนโอะแกล้งอ่ะช่วยเราด้วย
ได้
เราอยากได้ของพิเศษอ่ะ
ได้เดี๋ยวฉันจะส่งปืนสมยอมให้นายนะ ปืนสมยาม
ขอบคุณมาก
วันนี้ถ้านายยิงไปที่ใครคนนั้นจะทำตามนายทุกอย่างเลยนะโนบิตะนายใช้ในทางที่ดีๆล่ะ
ครับ ไจแอนเอ้ยโดเรมอนขอบคุณมาก
หลังจากที่โนบิตะได้ปืนสมยอม เช้าวันรุ่งขึ้น โนบิตะมาเจอใจแอนกับซูเนโอะที่หน้าโรงเรียน
ไงแอนเราคือโนบิตะดีไหม
ไม่ดีกว่าเนาะ ไปโรงเรียนแล้ว เฮ้ย นั่นมันโนบิตะนี่นาเมื่อวานเป็นยังไงมั่ง
จะเอาคืนใช่ไหม
นายหน้าเงียบเลยล่ะ
เอาเท่าไหร่มาเอาคืนอ่ะ
ตอนนี้ฉันจะไม่ยอม แกแล้ว
โอ้ยนายจะทำอะไรฉัน
มาดิพร้อมแล้ว
จงเป็นทาสฉันเถอะ
อ้าว
จงมอบ คาน ลงไปข้างล่าง ยิง ยอม สะใจจริง จริง
นาโนบิตะนายแกล้งเพื่อนทำไมเนี่ย
ไม่ครับ
ทำไมทำแบบนี้กับเพื่อนล่ะ
ผมไม่ได้ทำครับ
ฉันจะฟ้องผู้ปกครองเธอ
ไม่นะ
สอบได้สูงแล้วยังจะ
ฉันจะไม่ให้แม่รู้
เฮ้ย
ไม่ได้เจอ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีใครหยุดข้าได้แล้ว
โอ้ยเด็กๆ ไม่นอนโอ้
ลงจริงไปเรื่อย
เฮ้ยโดเรมอนนายทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้เราเห็นนายยิงเพื่อนนะ ฉันจะฟ้องโดเรมอน โดเรมอน
มาแล้วมาแล้วมีอะไรหรอ
เมื่อกี้โนบิตะ ยิงใส่พวกเรา
พวกเราเพื่อนไหน
พวกเราเนี่ยพวกเรา
โอเคเดี๋ยวฉันไปจัดการโนบิตะให้เองไปด้วยกันนะ
ใช่ เนี่ย
โนบิตะนายทำอะไรอ่ะ
โนบิตะใช้ปืนอะไรยิงใส่พวกเราก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันกำลังสนุกกับการแกล้งเพื่อนอยู่เลย
เรื่องนี้
อย่ามายุ่งกับเรา
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะโนบิตะนายหยุดแกล้งเพื่อนของนายได้แล้ว
ใช่จัดการมันเลย
ถ้านายไม่หยุดฉันจะจัดการนายเองนะโนบิตะ
ใช่ใช่
ถ้าอยากจัดการนั้นน่ะ ต้องจัดการฉันก่อน จงเป็นชาติฉันเถอะโดเรมอน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เปี้ยงเปี้ยง
โล่สะท้อนทุกอย่าง
โอ๊ย
ปืนมา นายชอบแกล้งอื่นดีนักฉันจะใช้นายมั่งพาลงไปข้างล่าง ผ่านไปเรื่อยๆ
ตกไปเลยตกไปเลย
โอ้ย
หมุนไปทางขวา5 รอบ ทางซ้ายอีก5 รอบโนบิตะ ทางซ้ายอีกหน่อยนะ5 รอบ ช่วยเพื่อนก่อนช่วย
โอ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
พวกนายโดนโนบิตะรังแกฉันเลยมาจัดการให้เอง ขึ้นมาได้แล้ว
โนบิตะนิสัยไม่ดีเลย
อย่าแกล้งเพื่อนโนบิตะมันไม่ดี
นายรู้ไหมว่านายใช้อะไร ถ้านายใช้ในทางที่ผิดมันก็ทำให้เกิดโทษนะ โอเคครับขอบคุณครับ น้องๆสนุกไหมเอ่ย น้องชอบใครตัวละครไหน คนไหน โอเคครับกลุ่มพี่ก็แสดงเสร็จแล้วเนาะก็ได้ข้อคิดคือถ้า น้อง ใช้ของในทางที่ผิดมันอาจทำให้เกิดโทษ มันก็มีประโยชน์กับเราบ้างแต่ถ้า ใช้แบบไม่คิดก็ทำให้เกิดโทษแต่ตนเองและทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะ พบกับกลุ่มต่อไปละกันเนาะ กลุ่ม
สิงโต
สิงโตกับถ้ำลูกป่า